เอาน้องมาลาไปกอดเพื่ออีกแล้วน้องปลาให้อีกแล้วบ่จักฮะเออคิดฮอดแต่เนาะบ่ได้เจอกันโดน
คนมาเบิ่งหนังเด้อ
<laughs> น้องๆมายืนท่าเบิ่ง
มาเบิ่งการแสดงสด
เห็นบ่มีดฮะอ้าวสาวฟาร์มเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดกำลังจี้แทนยางพารา บ่แม่นนะกำลังจิจี้กันแทนอัน
มาลามาปาดผักพี่เด้
เต้าหู้
เอ้ยเจ็บกูจะจะเจ้านะนะ
มาเลยสีซ่อนแบบนี้ง่ายๆไปเลย
มาเลยน้ำซีบองที่ประสบการณ์กินข้าวค่ะ จึงธรรมศาสตร์
ไฟเขาจะบอกว่า
ผู้ได้อยากกำไรมาลมผู้สาวบ้านนี้เด้อ
นี่เลยเนาะกำไรเด้ มีไฟฟ้าให้นะ
เนาะบ่มีไฟฟ้าแล้วกำไรขนาดเลยล่ะนี่
เอากิน
เข้าอายเจ้าน่ะ
เคยกินอยู่บ่
เร็วเคยน่าเลยนะ
เคยกินอยู่บ่
เคย
เคยหรือบ่เคยก็
เคย
เคย บ่แม่นนะ
แต่จริงเราเราแต่งงานกันมาโดนแล้ว
เออแต่จริงเราแต่งงานกันมาโดนแล้ว
ที่ยังบ่ทัน
อันอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเว้ายอกกันซื่อๆเนาะอันนั้นเป็นร้านนมมาละ
ฉันเข้าไปทำงาน ทำงานในเมืองกรุงได้เจอสาวเสียเวลาทำให้ใจฉันละลาย เวลาเธอเดินผ่านมาทำให้ใจฉันสั่นไหว อย่าบอกเขาว่ารักกับเธอสักคำจะได้ไหม อยากจะบอกว่ารัก แต่ผมน่ะพูดไม่ชัด ถ้าฉันบอกเธอว่ารัก เธอจะโกรธฉันไหม ฉันไปปากกยอ ผู้ไทยก็ไม่ชัด ถ้าอยากได้เธอเป็นแฟนต้องทำอย่างไรบ้างนะ ผมไม่มีค่าสินสอด ไม่มีโรรู้แพงๆ ไม่มีสร้อยทองกำไลที่จะไปสู่ขอ ผมมีแค่มอเตอร์ไซค์ที่บ้านไม่มีอะไร มีแค่วัวกับควายทำนาทำไรจะได้ไหม ฉันเป็นคนบ้านนอกฉันจะมีสิทธิ์ไหม ฉันไม่มีเงินทองฉันก็มีแค่หัวใจ ถ้าเธอต้องการเงินทองฉันคนนี้ไม่มีให้ ถ้าต้องการหัวใจ เธอก็รีบมาให้ไว ใจทั้งใจฉันก็พร้อมให้เธอ เรื่องนอกใจเธอไม่ต้องกังวลคนบ้านนอกอย่างฉันจะไม่มีวันนอกใจ ถ้าเธอมีใจฉันจะรักเธอตลอดไป อย่าเกอเกกเวนะเกโอเลเกเจอกลาเกกอเกนาเลโมปาเด เมื่อเนเกเนีย เนมีเอเทยา เยเกเอเทนา เกเอนาตือเลนะแม่ปอนะตาปวาตือเลโควา ฉันเข้าไปทำงาน ทำงานในเมืองกรุงได้เจอสาวสีวิไลทำให้ใจฉันละลาย เวลาเธอเดินผ่านมาทำให้ใจฉันหวั่นไหว อยากบอกเขาว่ารักกับเธอสักคำจะได้ไหม อยากจะบอกว่ารัก แต่ผมน่ะพูดไม่ชัด ถ้าฉันบอกเธอว่ารัก เธอจะโกรธฉันไหม ฉันเป็นปากกยอ ผู้ไทยก็ไม่ชัด ถ้าอยากได้เธอเป็นแฟนต้องทำอย่างไรบ้างนะ ผมไม่มีค่าสินสอด ไม่มีโรรุงแพงๆ ไม่มีสร้อยทองกับลายที่จะไปสู่ขอ ผมมีแค่มอเตอร์ไซค์ที่บ้านไม่มีอะไร มีแค่วัวกับควายทำนาทำไร จะได้ไหม เยอะก็เกกเวนาเกโอเลก็เจอกลาแต่ก็เกนาเลโมปาเดมือเนเกเนอา เนเมเทยา เยอะก็เอเทนาเกเอนาตือเลนะแม่ปอนาตาปวาตือเลโควา
เอาน้องมาลาไปกอดเพิ่นอีกแล้วน้องปลาให้อีกแล้วบ่จักฮะ เออคิดฮอดเด้เนาะบ่ได้เจอกันโดน ปอความรู้ ความรู้สึกคล้ายๆคือกันกับอันพาคนที่อันห่างหายกันดนมาอันเจอหน้าเจอตากันเนาะ ความรู้สึกของบ่าวเพิ่นคล้ายๆคือแบบนั้นเลย คล้ายๆคือเขาเจ้าอ่าพลัดพรากจากกันมาดนนะนะ บ่าวเพิ่นพามาเล่นนะ น้องมาลาคนนี้บ่ อิยังอีกคนหนึงคนหนึงเป็นเอื้อยหรือเป็นน้อง
เป็นน้อง
เป็นน้องแต่
เออน้อง
เขาเจ้าเฮียนห้องใดแล้วนี่
เห็นแล้ว เราเรียนมหนึ่ง
เรียนมหนึ่ง
เอาหน้าเอาตามมาเบิ่งดู
ปีกายนี้ปีกายนี้ปะปีกายนี้เราไปมหนึ่ง แสดงว่าเจ้าเคยเห็นอ้ายปะ
เคย
เคยเห็นเนาะอ้ายก็เคยไปเล่นน้ำสิเจ้าเถอะเนาะ
เออตอนเจ้าไทยมุมลงแค่เราก็ก็แค่
เออ เออจื้อได้อยู่เนาะ จื้ออ้ายได้อยู่ปะ เออนี่น้องคนนี้เด้อยู่โรงเรียนนะเด้ โอ้กเดียวแม่นผู้ใดซะดอก
อลิจ่าตัวอันน้องจันชา อลิจ่าไปตัวอันน้อง
มามามาตามมา มือตี้เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
ตามมาเด้อมาบุกเฮือนครัวย่าน้องมาลาก่อน
น้องน้องไม่รู้มาอ้วก
โอ้โห เฮือนครัวได้ตั้งไฟ
โอ้มืดเลยเนาะเพราะว่าไฟดับเด้ ไฟดับ
กูลองมุก
อ่าเปิดไฟมึงดูบัตรนี่นี่
เอาอย่างนี้เนาะ
อืมนี่ก็ได้
เอออันนี้เป็นยัง
เอาอันนี้ไปล้างก็ได้เอาอันนี้ล้างแล้วเอาอันนั้นแล้วผักอันนั้นเดี๋ยวจะเอาไปใส่ละผักแกงข้อง
โอ้ย
เอาอันนี้เนาะ ไปล้างนี่ใส่
วันนั้นตัวแต่หนูเดียวตึงอ่ะ
rồi tay tôi đen chúa rồi ta sẽ mà đây tu chứ tao thông lo tao
มา
tao thông lo lo
ผมมาตอนนี้เหรอ
มาทอดก็
ตอนนั้นตอนนั้น
ไฟดับมาเต็มไป
ไปไปเบิ่ง ไปเบิ่งบ่อนเขาเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน
เอามีดมาได้ โอ้ย
<laughs> ใกล้กับกวนเนาะ
คนมาเบิ่งนั่งเด้อ
<laughs>
มาเบิ่งการแสดงสด
น้องๆมายืนท่าเบิ่ง เห็นบ่มีดฮะ
โอ้ เด็กน้อยมาเบิ่งการแสดงสดของน้องฟาร์ม แสดง เอ็ม วี สดๆเลยฮ้อนๆเลย แซ่นี่ก่อน
อ้าวสาวฟาร์มเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ด กำลังจี้แทนยางพารา <laughs> บ่แม่นนะกำลังจิกจี้กันแผ่นนั่นเต้าหู้
มาลามาปาดผักพี่เด้ ปาดผักลงกับหม้อ กระซาม
กำลังจีเฮ็ดเสฉวนเด้อมื้อนี้เอาเสฉวนมาเดินทางอยู่ไกลเติบหนึ่งเนาะ ประมาณ สาวไปหลัก สามสิบหลัก ประมาณนี้
กว่าที่บางคนเอามาไกล
กว่าว่ะ
แต่กว่า
เเจ็บกูจะเจ้านะนะ
มาเอ่ยสีซ้อน แบบนี้ง่ายๆไปเลย
มาเลยน้ำซีบองที่ผสมกินข้าว ธรรมศาสตร์เด้อ
โอ้มีดนี่ก็บ่เข้าเลย แกะไหมแกะเทื่อละใบเทื่อละใบออกมาไหม
บ่เพิ่นบ่เฮ็ด
ผักเนี่ย เฮ็ดเวียกใส่ซองมือแม่
มือหนึ่งเจ็บ
นี่ล้างใส่นี่ก่อนเราจะไม่ค่อยเอาออกเพราะว่าบ่มีอัน
อัน ค่ะ
โอ้ผักหอมนี่ ยามฝนนี่ยังก็งามเนาะ
อืม จึงธรรมศาสตร์
บ่แม่นอนาคตไปเอาผัวละคนลาวแล้วบ่ กูคิดว่ามึงบ่กินเลยเขา
กูคิดว่ามึงบ่กิน ก็แค่ มันที่อยู่ตลาดติ แม่นบ่
แม่
เออ
เรา ยันแต่เราบ่โสดน่ะเนาะเราโสดอยู่ติ
มันจะบ่สุดอะติ
บ่
ค่อยว่าแม่นเราเด้
เราต้องไปทำด้วยตัวเอง
เออลืมถามมาเจ้าโสดบ่ มันโตก็ว่าเลย มันไผค่อยเองยังบ่ฮู้เลยเจ้าสิฮู้บ่
ไฟฟ้นเห็นเด็ก
เก็บเข้าไปเลยมันโต พวกแก้วพวกหยังนี่
บ่พากัน
อืมบ่เอา
เรียบร้อย
เรียบร้อยละ
ล้างตัวมือก่อนนะ
โอเค
เอาไปเทน้ำใส่ตัวเอง
อืม
เจ้าเทน้ำใส่ตัวเจ้าเองเมื่อกี้นี่
หรอเป็นบ่ฮู้
ค่อยโมโห
เป็นบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังตอนนี้นะ
เด้อ
เราจะรักษาเรียนกันได้ เนี่ย
วันต่อไปเอาอัน
กูได้
เป็นอะไรเจ้ารู้สึกในใดมื้อนี่
ตึง
ม่วนแด
บ่ได้รู้สึกตึงป่ะ
อืม ตึงนิดนึง
<laughs> ตึงนิดนึงเนาะสาวบ้านนี่ตึงเนาะ
อืม
ผู้บ่าวก็ตึงนะมาล่ะ
ตัวอันนั้นเองอันนั้นซ้ำเอาให้มัน
เท่า
บ่เคย
กิน
ที่อ้ายเห็น
เห็นปุ่มเบาแหละ
อ้ายเห็นมีแต่ผู้บ่าวทรงเอเนาะ
อืม
ผู้บ่าวผู้บ่าวตึงเลยแถวนี้
มาลาเอาเคี่ยงมาให้พ่อไหม หูเคี่ยงอยู่บ่
หู
เขียงไม้
พิซซ่าแล้ว เนี่ยในดูโลจังเนาะขอตือ ดูก่อนเนี่ย
บ้านย้อนยุคอยู่ห้วยเดือเนาะ สัญญาณโทรศัพท์แต่บ่มีไฟ ผู้ใด
เจ้าหน่อยก็มาแล้วมั้งไฟเขาจะบอกว่า
ผู้ใดอยากกำไรมาลมผู้สาวบ้านนี้เด้อ
ไม่ได้หรอกก็ไล่เด้ คุยไฟฟ้าให้นะ
เนาะบ่มีไฟฟ้าแล้วกำไรขนาดเลยล่ะเนี่ย มาเล่นน้ำผู้สาวเนี่ย
เอาเอาถ้วยหน่อยนึงมา
ขอ
กำไรเป็นคิ้วกูนะ
ขอแต่ว่าผู้ชายอันผู้สาวเป็นใจเนาะ ผู้สาวเป็นใจแล้วได้กำไรแน่นอน นี่เฮือนครัวนี่น่าจะเป็นข้าวอ่ะนี่ต้มข้าว
ไฟไฟเฮาก็บ่ได้เอามานำเนาะ
อืม มันก็บ่คิดว่าไฟฟ้าสิดับเฮาก็ได้
มา
อันนี้ได้เป็นแค่ห้องแม่
มาฮอดว่าไฟฟ้าดับพี่น้อง
มาเท่านี้ลืมยังลืมไปหลายสิ่งหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นเป็นหรือว่าอิหยังต่างๆอะ
บ่แม่นลืม
อาจจะปองเย็นได้บ่แปะนะแต่จะ
มาเที่ยวนี้มาแบบบ่ตั้งโต
แม่นแหละ
มานะ
บ่คิดสิมานอนเด้
ก็แม่นเลย
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปลูกของฝั่งเขาเจ้าอันนี้มักสาลี
ไอ้เจ้า หลังหมดตัวว่าบ่ต้อง
แล้วก็ข้าว ปอยฟาง
มันตัดบ่ได้น่ะ
บ่ได้เป็นนั้น
เออบ่เป็นของเขาเลย
มาเอามาเลยมันก็จะนะ
ใส่เลยนะ
โอ้ยหลังหมดตัวได้ตัว
ใส่ไปแล้ว
ใช่หลังหมดตัวละ
ดูสิได้
เออเอาแล้วเจ้า
บ่มี ตัวนี้มีแต่กระดาษบ่มีผ้า
ต้องมา แล้วก็ต้อง เอาแล้วเราเอาด้านไหนด้วย เราด้านไหน อ่ะ
จากน้อยก็ยังยากเพราะมีบ่วงบ่มีไม้ทู่อีกแหละ มันดีแล้ว
ซื้อเอา ซื้อห้างตัวหน้าน่าจะมีอยู่
คนสิอยากได้มีดไม้น่ะตัดตีนไก่บ่ขาด
สับหน่อย
ใส่เข้าเพิง
อ๋อคั่วก่อนเตคั่วมันหอมๆก่อนเนาะ
เทเลยฝนตกปะนี่นะ
เทน้ำ
โอ้ย <laughs> ดังหน่อย
ทุกวันด้วย
พอแล้วบ่
อืม บ่พอแล้วใส่พออยากให้ใส่หมดทุกมันหั่นนะ
อืม
บ่ต้องใส่หมดย่านขี้ตะกอน
พอแล้วเอ้ยฟ้าหมอยอกซื่อ
อ๋อ <laughs> เรายอกอีกเนาะ
เออมีลูกแล้วบัดนี้
แม่
โอ้ลูกสาว
แม่
ว้า เพื่อจะกระหลองไหมจิกน้อยเดียวนึงไปหมดเลย
ลงหมดเลยบ่บ่หมดดอกเนาะ สิเค็มเนาะ
อืม ครึ่งนึงก็ได้ บ่เค็มยังกินใจเกลือไปหน่อย
เป็นนัวบ่อะเนาะ
อืม
พอเป็นนัวก็จะได้ซื้อเป็นนัวถุงกินเนาะ ถุงน้อยๆอะนะ
ไม่สนใจแล้ว บ้านใครไม่รู้แต่วันนี้ ตูคุมนะ
บ้านชนบท วันนี้เรามาพบกันบ้านชนบทที่ไม่มีไฟฟ้า
บ่แม่น บ่แม่นฝาของมัน เปิดฝามันก็ออก เดือดแล้วบะเอาตีนไก่หั่นลง
เอาตีนไก่กับคั่วน้ำมันกับตุ้มเลยเด้
เออ ถ่ายจังนั้นก่อนซะ โอ้ไฟดับพี่น้องเอ้ย
ตกตก
ฮอดขั้นใดแล้ว
Happy
อ้าว
อ่า
โอ้โห
birthday to you
กำลังกำลังกล่าวเขาด้วยนี่
ของเพลงได้ไหมมาล่ะ
Happy birthday to you
เดี๋ยวเอาดูยังก่อน
Happy birthday to you ไปออกไปหน้าทางก่อนไป
แล้วไปนะทางวะ
เอาไปทางก่อน
เออไป ไปตามไปเลยบนตัวกันเลยแฮปตบมือมาละ Happy birthday to you ไปเจ้าของวันเกิดตามไปก่อน
ไปแม่วันโต
Happy birthday to you.
เด็กน้อยตื่นเต้น
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, happy birthday.
มาอยู่ทางพี่ วันโตมาทางพี่วันโต
Happy birthday to you.
วันโตมาพี่ เอ้าเจ้าของวันเกิดบ่มาเป่าอากินแล้วเด้
เอ่อเจ้าของวันเกิดอาทิตย์เอาถ่ายรูปกับเอ้ยฟาร์มด้วยไอ้สิถ่ายให้เอายืนเรียงกันมาลาเข้ามา
บ่มีทรงผมเลย
อืมเอาเด้อเอาหนึ่งสองสาม <laughs> โอเค เอาบนตัวอธิษฐานเป้าเค้ก
ไม่ได้
ไปอยู่ข้างกันด้วยฟาร์มแน่น้อยหนึงด้วยฟาร์มหันมาพี่โอเค
อันนี้
โอเค นี่ Happy birthday วันเกิดน้องวันโตเด้อย้อนหลัง โอเคตบมือ
เย
เอ
ตบ่มือ
อเอาเอาไปเลยเอาไปกิน
<laughs>
ขอบใจ
เอาไปกินให้หมด
โอ้ ย
ให้
น่ะมีมุกอีก ไปมาปาดปั่นน้องๆกินได้นี่
ร้านดีใจดี
นี่เด้อยู่นี่เด้อยู่โต๊ะนี่เด้น้องๆน้องๆบักหลายๆคนนี่ปั่นกันกินคนละคำสองคำสุขสันต์วันเกิดน้องวันโตเด้อไอ้จะถ่ายรูปอีกว่ะ
ไม่เลย
ถ่ายรูปกับน้องๆขนาดหลายๆคนน่ะคักเลยจุดจุดเทียนมาตัวเอากับไฟน้ำก้นไอ้นี่กระเป๋าถุงกางเกงไอ้นี่อืม
อัน
อย่าฟ้าไปถ้ากินเค้กก่อนเด้อถ้ากินเค้กก่อนนี่เดี๋ยวไอ้ตัดเค้กให้กิน
ก็สั่ง
ไปยกไปเฮียงข้างน้องๆพอถ่ายรูป
จะชอบก็สั่งเหมือนยังก็ที่ก็เลยหรอกเดี๋ยวไอ้เขาจิเขาลูก
ไปไหมเถอะ อืม ไปไปยืนนำน้องๆคน
มา มามาเด้อ
หาถ่ายรูปนำไอ้นะฮันเข้าไปเรียนเรียนเรียนคิว
ทางนี้ทางนี้
ลาวตื้อ
ทางนี้ก็อ่ะ
เอานั่งนั่งนั่งลงบนโต๊ะบนโต๊ะต้องนั่งลงเอานี่โอเคเอาหนึ่งสองสามเอาหนึ่งสองเดี๋ยวฟาดเด้อเอาเด้อเอาหนึ่งสองสามโอเคเอายิ้มเนี่ยบนโต๊ะหนึ่งสองโอเคไปเป่าเค้กเอาให้น้องเป่าบนโต๊ะ
อ่ะ
เอาเป่าเค้กเป่าเลย
ไปเลย
ช่วยนะช่วยช่วยเราจะ
เย
โอเคตบมือ้ เย้ <laughs> โอ้โหน้องๆหลายคนเลยเอาเอาวางลงวางลงแล้วปะเค้ก
ก็ถือว่าดีใจแล้วได้อพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆสำหรับเค้กวันเกิดปีนี้
ไปได้มาโต ตื่นตื่นตื่นเต้นอยู่อ่ะ
แม่นตื่นเต้น <laughs> ตื่นซ่าขอบใจหลายๆเอ้ยอ้ายขอบใจหลายๆ
<laughs> เซอร์ไพรส์อยู่พี่เลยเพราะว่าบุมีโอกาสได้เซอร์ไพรส์วันเกิด
Nó nó bà.
บ่โต
โดย
แม่นบ่โตฮู้บ่อ้ายไปซื้อเค้กนี่
อ้ายไปซื้อตอนใดโอ้อ้ายไปเข้าห้องน้ำมาน่ะ
เอออ้ายตัวว่าไปเข้าห้องน้ำมาเลยอ้ายไปซื้อเค้กแล้วอ้ายหิ้วกล้องมา
เค้กนั้นกล้องตัวนั้นฮะน่ะ
เออ
อ๋ออ้ายคิดว่าจะเป็นกล้องหยังไง
แต่บ่โตคิดว่ากล้องกล้องขนมบะ
แม่นอ้ายก็บ่คิด
อ้าวเจ้าของวันเกิดบ่
ว่าสิมีเค้ก
บ่ได้ฮู้เลยว่าเป็นเค้ก
ตัด
บ่บ่ฮู้เลย
เจ้าของวันเกิดบ่ตัดเค้กเลยฟาร์มตัดเค้กแล้วเด้
เออฟาร์มตัดให้เลย
สาวฟาร์มจัดการเลย ปั่นน้องๆกินคนละคำสองคำนี่น้องๆบักหลายๆคน
โอ
นี่
้
ยังอ่ะ มันชัดล่าเลย
เมื่อวานนี้วันเกิดน้องมาลาเมื่อนี้วันเกิดน้องบนโตวันนี้
lo.
ที่จริงแล้วแม่นมื้อวานแหละแต่ว่ามื้อนี้ย้อนหลัง
ย้อนหลังเนาะ
ตายแล้ว <laughs> วันเดียว
แต่ว่าอ้ายเกิดตอนเช้า
ปาดอีกไหม
สองสามคนต่ออันหนึง
อืมปั่นกันกินเอาเนาะ
อืม
โอ้ย อ๋อ
没啦，
หืม
还来那毛个还努来个都毛来弄啊。
เออ แล้วเดี๋ยวเราชิเราเสียเราเสียมานอกใจมาไปปื้อชิปื้อเยอะแล้วก็ไปเจ
แต่ก็มเจ๊
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวไปตัวเดี๋ยวเดี๋ยวชิปื้อเยอะแล้วก็ไปเจนะ
เออแล้วฮะลี่
ลายก็ไอ้ก็โดนมือมือแล้วหรอไปมา
บ่ได้ใส่สมวกเนาะบนโต
ไอ้ไปก็เย็นนี่มุนะ
บ่ได้ใส่หมวกอันอันนี้เลย
โอ้อาจารย์จิปื้อ
ไอ้เพื่อนท้ากินข้าวมาละหากลับหรือเปล่ามา
จังหวะถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงก่อนถ้าเอ้ยฟาร์มก่อน
ปันกันไหม
มาเราปื้อเราชิปื้อชิปื้อตายเปลี่ยน
เอากิน
เข้าไอ
เคยกินอยู่บ่
เร็วเคยนั่นนะ
เคยกินอยู่บ่
เคย
เคยหรือบ่เคยก็
เคย
เคย แต่ว่ากินน้ำเอื่อยแล้วกินน้ำเอื่อยแล้วอาย
เสียคอน อ้าวบ่ต้องไอไล่แม่
เบิ่งน้องมาลามาฮอดนี่ลูกใหญ่ละ
มึงนึงไปติดทางแหละ
โอ้มีลูกกับมันโต
ลูกเราเอง
กัน
บ่จัก
ป้า
ลูกลูกเราหากันได้จังเดือน
มีลูกนำมันโตบ่จักใหญ่ละ
อืม
บ่แม่นนะ
แต่จริงเราเราแต่งงานกันมาโดนแล้ว
เออแต่จริงเราแต่งงานกันมาโดนแล้ว
ที่ยังบ่ทันรู้
อันอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเว้ายอกกันซื่อๆเนาะอันนั้นเป็นร้านน้องมาลา มาเด้อมากินเสฉวนนำกันเนาะน้องฟาร์มจองถ้วยใหญ่เลย จัดไป
จากกันจากกันอีก
ป้าน้องมาลากินข้าวอีก
จากไปทีมงานกินข้าวไล่
คืออะไรเอาจานจานนึงเอามาพี่เอามาใส่น้ำจิ้มนี่
เออในมอในลูกแต่ไปเจ้าจบก่อนนะนะ
จานประคบกันไปเฮาใส่ลายกับเปลืองถ้วยเปลืองจานไปเนาะ
เอามา เออ เออนะเออมา เออเออเออก็กันแล้ว
เอาไว้ไว้นี่เลยไว้นี่เลยไว้กลางกันเลย
อืม
เอานำกัน
แล้วเราเอาบ่วงตักเอาเด้อ
โอเค
เอา
เอาบ่วงตักๆไปกิน
เอาบ่วงตักไปใส่อันสิเจ้าแล้วสิเจ้าก็กิน
ได้ละได้ละ ได้ผลละ
เอ้นะเน่มัวแล้วเดี๋ยวอย่าตอนนี้ลูกแต่อยู่นี่ตอนจูนั่ง ดูจิnhìn nó chưa
นี่ เพิ่นมา
น่าหลอกให้ต้อง
บ่ได้มักสิ้นเปลืองได้
น่าเลย
โอ้ย